อยู่ที่ชลบุรีค่ะเป็นเรื่องที่ชาวบ้านล้อมจับพระปลอมนะคะมากันสองหรือว่าสองคนก็แล้วกันนะคะห่มเหลืองมาเลยแล้วก็ออกไปเรียรายเงินจากชาวบ้านถึงในหมู่บ้านเลยค่ะมีการแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบก็พบว่าเป็นพระปลอมค่ะปลอมแท้ๆ
อืม ปลอมจริง ๆ ใช่ไหม?
ปลอมจริงๆเลย
ปลอมแท้ ๆ
ตรวจแล้วปลอมแท้ๆเลยนะคะมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อย
โอเค นี่
ตำรวจสภ.พนัสนิคมค่ะรับแจ้งจากชาวบ้านเขตเทศบาลตำบลหัวถนนที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะมีพระสองรูปขี่รถกระบะเรียกว่าขับรถกระบะเนี่ยมาเรี่ยไรในหมู่บ้านมีพฤติกรรมแปลกค่ะก็คือเดินเข้ามาถึงในบ้านคนเลยนะก็เลยต้องสงสัยว่าเอ๊ะมันเหมือนไม่ใช่พระแล้วนะ
ครับ อืม
เดินมาเรี่ยไรถึงบ้านแบบนี้ ตำรวจมาตรวจสอบค่ะพบว่าพระภิกษุทั้งสองรูปเนี่ยมีพิรุธนะคะพร้อมรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาวทะเบียนเจ็ดกลแปดสองหนึ่งห้ากรุงเทพมหานครในรถเนี่ยพบซองทำบุญระบุร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีณสำนักสงฆ์หนองปลาดุกตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคที่กาญจนบุรีมีอยู่หลายซองเลย จากนั้นก็นำพระทั้งสองรูปและคนขับรถกระบะมาตรวจสอบในวัดหัวถนนอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมเนี่ยนะคะโดยมีพระครูบุญญาวรคุณเจ้าอาวาสวัดเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมและพระประหลัดสมุนิมิตปริสุโธเจ้าวาดวัดเขาดินญาณนิมิตรได้มาร่วมกันตรวจสอบค่ะแล้วก็ติดต่อไปที่สำนักสงฆ์หนองปลาดุกก็ได้คำตอบว่าทางสำนักสงฆ์เนี่ยมีพระเพียงรูปเดียวนะแล้วก็ยังอยู่ที่วัดอยู่ด้วย
ครับ อืม ไม่ได้มาเดินที่นี่
ไม่ได้ไปไหนนะมีรูปเดียวจริงๆไม่ได้มีสองรูปสามรูปแบบนี้ที่สำคัญไม่มีการทำซองผ้าป่าออกมาเรี่ยไรนะคะ
โอ้ ครับ อืม
จากนั้นนายจิรพงษ์เหลืองอ่อนสทหัวถนนค่ะก็โทรศัพท์ติดต่อไปที่นายธนทัศน์ฉ่ำเกตนายกอบตศรีมงคลอยู่ที่อำเภอไทรโยคที่กาญจนบุรีก็ยืนยันเหมือนกันนะคะว่าสำนักสงฆ์หนองปลาดุกเนี่ยมีพระสงฆ์รูปเดียวจริงๆแล้วก็อยู่ประจำที่วัด ไม่มีการออกไปเรี่ยรายตามซองผ้าป่าดังกล่าวเลยแล้วก็ยืนยันว่านี่แหละน่าจะเป็นพระปลอม
อืม ครับ
ทำซองผ้าป่าแอบอ้างไปเรี่ยรายเงินจากชาวบ้านนะคะหลังจากที่ได้รับคำยืนยันทางพระครูบุญญาวรคุณเจ้าอาวาสวัดหัวถนนเจ้าคณะตำบลสะสี่เหลี่ยมก็ดำเนินการเลยค่ะตรงนั้นเลยให้ชายสองคนนี้ถอดผ้าเหลืองออก นี่เปลี่ยนชุดในทันทีทันใด
อื ม ลุกเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนลุคเลยค่ะมาสวมใส่ชุดธรรมดาเลยนะคะเขาสองคนชื่อว่านายสุเทพสุธาพจน์อายุ
เออ
สี่สิบเอ็ด และนายประดิษฐ์พันจ้อยอายุ
ครับ
ห้าสิบ ค่ะหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ให้ทางตำรวจดำเนินการตามข้อกฎหมายโดยการใส่ผ้าเหลืองและออกเรี่ยรายในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อส่งดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะจากการสอบถามนายสมศักดิ์สงวนนามสกุลนะคะคนนี้เป็นคนขับรถกระบะ นี่ก็เล่าว่าพาพระสองรูปที่จ้างเนี่ยมาทำบุญในพื้นที่นี้ซึ่งตนเองเนี่ยอยู่ที่สุพรรณก็ไม่เคยมาทางนี้เลยพอเสร็จพระก็ให้พาแจกซองเรี่ยไรทำบุญตามบ้านของชาวบ้าน
อืม
สรุปคือทำตามที่พระบอกเท่านั้น
อ้อ เหรอก็คือมา
ทำตามสั่งไม่ได้เกี่ยวนะบอกแบบนี้
มา เขาจ้างมา ให้ขับพามานะครับ
อ่า